อ๋อเอาละครับผมก็ สวัสดีสวัสดีสวัสดีและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการของผม Sam G ครับผม และในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon Diamond Version part ที่ 8 กันแล้วนะครับ เอาล่ะต่อกันเลยนะฮะ เป้าหมายของ part นี้ของ เป้าหมายของเราใน part นี้เนี่ยก็คือ ไปเอาจักรยานมาให้ได้นะฮะ แล้วพอเอาจักรยานมาได้เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องตามหาท่าคัดด้วย เป้าหมายมีอยู่2อย่าง เราจะทำสำเร็จหรือไม่อย่างไร ใครเอ่ยเนี่ย โดนท้า battle อีกแล้วใช่ไหม โอ้ นั่นโปเกเด็กนี่ นายจะต้องเป็นผู้ช่วยของ Professor โรแวนแน่ๆเลย ชื่ออะไรล่ะ ชื่อแซมครับผม โอเค สวัสดีแซม ฉันจะต้องจำชื่อนั้นได้แน่ๆ ชื่อของฉันคือซินเทีย ฉันเป็นเทรนเนอร์เหมือนกันนายน่ะ ฉันเนี่ยกำลังศึกษาเกี่ยวกับ Pokemon อยู่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ศึกษา Pokemon แล้วเนี่ย ที่นี่ใน Eterna City เนี่ย มันมีรูปปั้นของ Pokemon โบราณเหรอ เคยได้ยินแต่ Pokemon ในตำนานนะฮะ แต่มัน Ancient มันแปลว่าโบราณไม่ใช่หรอ มันเป็น Pokemon ที่ powerful สุดๆตัวหนึ่งเลยล่ะ ใครก็รู้ ใครจะรู้หรือเปล่า หรือว่าใครก็รู้วะ นายอาจจะทำบางอย่างในขณะที่นาย กำลัง เดินทางไปกับโปเกเด็กซ์ ลองใช้มันดูสิ มันอาจจะช่วยนายได้นะ เสร็จแล้วก็ได้ HM01 ภาวนาให้เป็นท่าคัดนะฮะ ท่าคัด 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 จำไว้ว่า Hidden Move ท่าคัดเนี่ย นี่ท่าคัดจริงๆด้วย ในที่สุดเราก็ได้ท่าคัดมาแล้ว ใช้ได้ในสนาม มันจะทำให้นายเนี่ย เปิดทางไปที่ที่แต่ก่อนไปไม่ได้ ถึงไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้โดนขัดจังหวะฮะ ต้องโดนใช้ไปซื้อของที่เซเว่น ซึ่งพอเดินเข้าเซเว่นไปเนี่ย เราก็เจอของลดราคา เลลดราคาเพียบเลย ลองเข้าไปดูฮะ มาต่อกันนะฮะ มันสำคัญมากเลยที่จะเติมเต็มโปเกเด็กของนายเนี่ยใช่ไหม ใช่ งั้นขอให้โชคดีนะพ่อหนุ่ม เรียกเราพ่อหนุ่มแล้วก็เดินชักไป เอาละ เราต้องทำอะไรนะ อ๋อใช่เราได้ท่าคัดมาแล้ว อยู่ไหนวะ HM01 นี่ไงท่าคัด ติดตั้งให้ฮะ แล้วไงต่อล่ะ เราจะเอาใส่ให้ตัวไหน เจ้าแฟต unable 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 เหลือเจ้ากวินกับเจ้ากระรอกจิจิ ให้จิจิแล้วกัน ใช่ เราจะต้องเอาท่าออกท่าหนึ่ง เพราะมันใส่ได้แค่4ท่า ผมจะเอาสวีทคิดออกแล้วกันนะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ท่าสำหรับโจมตี 1 2 และปุ๊บ จิตชี่ได้เรียนรู้ เอ้ย ได้ลืมท่าสวีทคิด และได้เรียนรู้ท่าคัด เรียบร้อย จากนั้นเนี่ย ในเมื่อได้แล้วเราต้องมาลองทดสอบกัน ซึ่งที่ทดสอบก็อยู่ด้านหลังนี้เลยนะฮะ เป็นต้นไม้ อ่ะ ลองดู ต้นไม้นี้ดูเหมือนจะตัดได้นะ ต้องการที่จะตัดมันหรือไม่ ใช่ จิจิตัดมันเลยครับผม ไปเลย ยากาซามูไรฟันดาบ มันยังไม่เพียงพอต่อความต้องการนี่ตัดอีก2ต้นฮะ ตัดเร็วตัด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 ไปเลย ตัดไม้ทำลายป่านะฮะ แต่เราจะได้ต้นไม้ขนาดนี้เราจะได้ไม้มา1ชิ้นนะฮะ หรือเปล่า <laughs> ไม่ได้นะฮะ นั่นมันเกม Stardew Valley <laughs> เอาตัดตัดตัด จริงๆเดินเข้าไปในตึกเลยก็ได้นะ <laughs> เล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ไปเลยไปสำรวจตึกนี้กันนะครับ ว่ามันมีอะไร ไปเลย แล้วมันคือ โอ้โห แจ็คพอต ตึกของทีมกาแล็กติกนั่นเองครับ ไปกันเลยไปหาหัวหน้ามาเลย เราจะไปเอาคนขายจักรยานคืนมา แล้วก็โดนท้า battle เราเนี่ยกำลังรวบรวม Pokemon แล้วยังไงครับ อ้าว คู่ด้วย 2คนเลย อือหือ เร็วอร่อยมาก ขอโทษนะที่รักทีมกาแล็กติกเนี่ย ไม่มีเด็กเป็นสมาชิก อ้าว ว่าเราเด็ก ว่าเราเด็กอย่างนี้ ต้องจัดเธอแล้ว เอามาเห็นเรากินขนมนี่ว่าเราเด็กเลยใช่ไหม มาเลย เลอร่อยมาก เป็นเจ้าซูแบทนะฮะ ค้างคาวเจ้าเก่ากับหนอนเจ้าเก่าเลย มึงไม่คิดจะใช้ Pokemon ตัวอื่นกันเลยใช่ไหมเนี่ย ทางเราเป็นแฟดกับไฟโพนี่นะฮะ ผมจะให้แฟดใช้ Spark ใส่ซูแบทเพราะมันแพ้ทางไฟฟ้า ต่อไปผมจะให้ โพนี่เนี่ยใช้ท่า Ember ไฟใส่หนอน เพราะมันแพ้ทางเหมือนกัน โอเคได้ผลดีซะด้วยนะฮะ เดี้ยงไปแล้วหนึ่งฮะ ใช้ Spark เป็นไง เรียบร้อย จัดการไปได้2ตัวนะฮะ ด้วยการโจมตีเพียง1ครั้ง วินาทีนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเลอร่อยมาก เดี๋ยว เจ้าแคชคูน Pokemon ประเภทเกราะ แพ้ไฟอยู่ดี ต่อไปเป็นเกรมเหมียว ประเภทแมว <laughs> Pokemon ประเภทแมวมีด้วยวะ ผมจะใช้ท่ากัดใส่แมวแล้วกันนะ ส่วน เจ้าแคชคูนเนี่ย ต้องใช้ไฟใส่ เฮ้ย อะไรอะ เราโดนท่าเฟกเอาท์ฮะ ทำให้ติดสถานะอะไรหรือเปล่า ใช่ด้วย บอกเลยว่าเลยอร่อยมาก เฮ้ย มันไม่ตายว่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต้องรีบกินเลยแล้ว เอา ท่ากัดเหมือนเดิม กัดแมวให้ตายไปก่อน ทางนี้ก็เหมือนเดิมฮะ Ember ใส่แคชคูนไป นัดเดียวตายใช่หรือไม่อย่างไร ใช่นะครับ super effective ครับ ได้รับ 99 XP ทั้งสองตัวเลย เอาล่ะ กัดมัน เราชนะแล้วครับ โอเค แล้วเราก็เอาชนะ ทั้งสองได้นะฮะ ที่กล่าวหาว่าเราเป็นเด็ก แต่ที่รักนายเป็นแค่เด็กนี่นา น่ะยังจะมาบอก จ่ายตังมาซะดีๆ 1,080 บาท เอาละครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง จะมีคนดัก battle หรือเปล่า เพียบเลยวะเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย แต่มันไม่เห็นเรา มันอยู่หน้าคอม เราจะต้องรีบเดินผ่านไป ทางนี้ก็เหมือนกัน จะเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย คนเนี้ย เห็นว่ะ อ้าว มาเลยดีกว่ามา ขอบคุณ ขอบคุณอะไร เราชอบนะเวลาที่ผู้คนเข้ามาแล้วก็บริจาค Pokemon ให้เรา กูไม่ได้มาบริจาค Pokemon ให้มึง กูจะมาท้า battle กับหัวหน้ามึง โอ้ย3ตัวเลยอะ มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก ตัวแรกเธอส่งเจ้าหนอนน้อยเข้ามานะฮะ หนอนเจ้าเก่า เราก็ใช้เจ้าแฟลตครับผม เจ้าแฟลตใช้ท่า Spark ได้ผลหรือเปล่า ได้ผลหรือเปล่า ได้ผลนะฮะ ได้ผลซะด้วย ต่อไปเป็นซูแบทฮะ เราจะไม่เปลี่ยน Pokemon นะครับ ซูแบทออกมาเลย เราจะใช้เป็นท่า Spark เหมือนเดิม เพราะซูแบทก็แพ้ทางธาตุไฟฟ้านะฮะ จัดการ ร่วงหรือไม่อย่างไร ร่วง กลายเป็นค้างคาวย่างนะฮะ ใครเคยกินหรือเปล่าค้างคาวย่าง มันมีด้วยเหรอวะค้างคาวย่าง ใครช่างสรรหามากิน เจ้าซิลิโคนเหรอ ซิลิโคนก็แพ้ทางไฟฟ้าเหมือนกันนี่ หรือเปล่าวะ จำไม่ได้แล้ว แต่เนื่องจากความต่างชั้นด้านเลเวลเนี่ย เราน่าจะชนะได้อยู่แล้ว ใช้ Spark จัดการ เรียบร้อยแล้วครับ ร่วงไปอีกหนึ่ง ได้รับ 184 XP point What do you think you are doing คิดว่านายกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ก็กำลังจะไปจัดการหัวหน้าของพวกคุณไง และผมก็จะได้รับจักรยานคืนอะ นี่ก็เกี่ยวอะเนี่ย ใครเอ่ย ภารกิจของเรา คืออะไรสักอย่างโดยไม่มีคำถาม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อโลกใหม่ ตามคำสั่งของหัวหน้าที่จะนำพาเรา ดูเหมือนพวกนี้มันจะสรรเสริญเยินยอของหัวหน้าของพวกมันมากเลยนะฮะ Scientist Travon เป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะ ตัวอะไรวะ โอ้โห ไอตัวนี้โคตรเกลียดเลย Pokemon พลังจิต คือมันไม่น่ารักอะฮะ ผมเลยเกลียดมัน ดูดิ ดูมันดิ กัดเลยแล้วกัน Pokemon พลังจิตเนี่ยแพ้ธาตุ Dark นะฮะ ก็เลยต้องใช้ท่ากัด นั่นไง เห็นเปล่าน่ะ super effective ด้วย เรียบร้อย การโจมตีแบบนัดเดียวจอดนะฮะ เรานี่มันวันพันแมนชัดๆ เรียกผมว่าไซตามะนะครับ งะ ไปกันเลย มันมีกี่ชั้นวะเนี่ย อย่าบอกมี10ชั้น มี10ชั้นนี่เลิกเล่นเลยนะ อ๋อ ชั้นสุดท้ายแล้วครับ ถ้าให้เดาว่าสองคนนี้ใครเป็นหัวหน้าของทีมกาแล็กติกเนี่ย แม่สาวผมม่วงคนนี้แน่นอน เอ๊ะ นายต้องการอะไรอ่ะ ทำไมฉันถามโง่ๆแบบนั้นนะ นายก็ต้องการที่จะปลดปล่อย Pokemon ให้เป็นอิสระใช่ไหมล่ะ และมันจะเกิดขึ้นแน่นอน โอเค มันจะเกิดขึ้นแต่ต้อง battle กับเธอก่อนนะฮะ และนี่ก็คือฉาก battle กับหัวหน้าทีมกาแล็กติกคนที่2 Commander จูปิเตอร์ครับ เธอชื่อจูปิเตอร์นะ ส่งซูแบทออกมา เราก็ส่งแฟลตออกมาเหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก ทำทีเปลี่ยน Pokemon ทันที เราจะไม่ปราณี เอาเจ้าโกดี้ออกมาเลย ต่อไปนี้ไม่มีคำว่าปราณีแล้วฮะ มีแต่มานะมานีปิติชูใจ จัดการ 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 เนิ่นข่มขวัญศัตรูฮะ จริงๆ น่าจะตั้งไอ้โกดี้เป็นตัวแรกได้แล้วนะเนี่ย วิ Wing Attack ฮะ มันใช้ปีกไก่ Attack นะฮะ คนละ Wing Dragon Rage ความเกรี้ยวกราดของมังกร ว้า ตายหรือไม่อย่างไร อุ้ยไม่ตายซะด้วย ไม่ตายซะด้วย เราโดนกัดครับผม โอ้โห ชิบหายแล้วโดนกัด How insolent เอาโดนกัดไปซะเจ้าหนู ทำไมทุกคนเรียกเราว่าเจ้าหนูวะ อ่ะ กัดมากัดกลับไม่โกง 100% ฮะ งำ <laughs> เรียบร้อย เอาชนะไปได้หนึ่งยังเหลืออีกหนึ่ง ซึ่งก็ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่ ไม่เปลี่ยน Pokemon เอามาเลย เป็นสกันแทงตัวสกังนะครับ ต้องระวังหรือเปล่า ไอตัวนี้มันตดเหม็นนะฮะ มันเป็นสกัง ความเกรี้ยวกราดของมังกร ตายหรือไม่ ไม่ตาย โอ้โห มันใช้ heal เหรอ อ๋อ มันไม่ใช่ใช้ท่า heal นะ มันใช้เบอร์รี่ ก็นึกว่ามันมีท่า heal ซะอีก มันเมื่อกี้มันจะข่วนเราแต่มันโจมตีพลาดนะครับ โอเค ความเกรี้ยวกราดของมังกรไปอีกหนึ่ง ตายหรือเปล่า เลือดแดงครับผม ใช้ Night Slash ท่าอะไรวะเนี่ย กระจอกงอกง่อยมาก ไปอีกหนึ่ง นี่ถ้าไม่ติดว่ามันเลเวล 20 ผมว่ามันน่าจะตายตั้งแต่นัดแรกไปแล้ว เนื่องจากเลเวลไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ การโจมตีก็เลยไม่รุนแรงสักเท่าไหร่ แล้วเราก็เอาชนะ Commander Jupiter ได้นะฮะ แพ้ให้เด็กเนี่ยนะ ใช่ แพ้ให้เด็กนี่แหละ แล้วจ่ายตังมา 1,600 จากนั้นก็คืนคุณลุงขายจักรยานมาซะ ใช่หรือเปล่าวะคนนี้ พูดถึงเกี่ยวกับรูปปั้นที่กำลัง investigate กำลังสำรวจอยู่ มันสำรวจเสร็จแล้วไม่ใช่กำลังสำรวจอยู่ มาเนี่ย ได้สะสมพลังงานจาก ไวเวิร์กวอลเล่แล้ว คราวที่แล้วนะที่เราเดินมาน่ะ ตรงนั้นแหละ ที่เราไปช่วยพ่อเด็กอ่ะ คนนั้นชื่อมา ถ้าจำไม่ผิด แล้วเราเอาชนะหัวหน้ากาแล็กติกไป2คนแล้ว บอสของเราเนี่ยกำลังค้นคว้าศึกษาเกี่ยวกับ Pokemon โบราณ ด้วยพลังแห่ง Magical Pokemon ทีมกาแล็กติกเนี่ยก็จะอยู่ต่อไปอีกจากนี้ นี่คือคำเตือนสุดท้าย แค่นี้เหรอ ฉันได้เคฟเฟอรี่คืนมาแล้ว คุณลุงบอกฮะ ขอบคุณมาก แต่ว่าทีมกาแล็กติกเนี่ย พวกเขาบอกว่า เคฟเฟอรี่เนี่ยมาจากอวกาศ ตันกาของพวกเขาเนี่ยทำให้ฉันคิดว่ามันมาจากอวกาศ ยังไงก็เหอะ พวกเขาไปแล้วตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ ฉันคงขอบคุณนายยังไม่พอหรอกตอนนี้ แต่ว่าที่ร้าน Cycle Shop ของฉัน โอเค แต่ว่าให้ไปที่ร้านจักรยานนะฮะ โอเค เราจะลงไปที่ร้านจักรยานเพื่อไปเอาจักรยานแล้วก็ปิด part กันนะฮะ เป้าหมายของเราทั้งสองเป้าหมายสำเร็จแล้วตอนนี้ ยังไม่สำเร็จสิ กำลังจะไปเอาจักรยานแล้วก็จะสำเร็จ โอเค ไม่มีลิฟต์ให้ลงมั้งเหรอ ต้องมาเดินลงเรื่อยๆเนี่ย ฮะ ทำลิฟต์มั่งก็ดีนะ ไปเร็วไปเร็ว เอาจักรยาน ที่สำคัญเนี่ยได้ฟรี เดี๋ยว และใครมันมาปลูกป่ารักโลกอีกวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย ทางนั้นก็มีปลูกป่าฮะ ทางนี้ก็มีปลูกป่า ลองดู ปลูกป่า ไม่ใช่ปลูกป่าสิ เรามาตัดไม้ทำลายป่า โอ้ย ฝุ่นเยอะจริงๆเลย ขอโทษด้วยนะฮะ ไหนดูซิมี โอ้โห เก็บของ ได้อะไรเอ่ย เราเจอ TM46 เทียฟ อะไรวะเนี่ย ท่าเทียบ ท่าโจรเหรอ คือทำให้ Pokemon เรากลายเป็นโจรหรือเปล่า <laughs> ช่างมัน เอ้ย นี่หรือเปล่ารูปปั้น Pokemon โบราณเนี่ย ตรงนี้แน่เลย เนี่ย ช่างแม่งค่อยมาสำรวจ ไปเอาจักรยานแล้วปิด part หน้าค่อยมา ไอ้นี่ ไปเอาจักรยานกันเถอะ ตัดต้นไม้ลงซะ ชึบ งอ อย่างกับซามูไร ไปดิ ร้านจักรยาน ร้านจักรยาน อยู่ไหนวะ นี่มัน Pokemon เซ็นเตอร์ อ๋อ ทางนี้หรือเปล่า เออ ใช่ด้วย ร้านนี้แน่ๆ จำได้ จำได้ดีเลยล่ะ สวัสดีครับลุง มาเอาจักรยานครับผม ลุง ขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันออกมานะ นี่เป็นบางอย่างที่แสดงให้เห็นความขอบคุณของฉัน มันเป็นจักรยานรุ่นล่าสุด อุ้ย รุ่นล่าสุดซะด้วยครับผม นายจะต้องเอามันไปนะ แล้วเราก็ได้รับ bicycle ฮะ เราเอา bicycle ไว้ใน Key Item Pocket มันเป็นรุ่นล่าสุดเชียวนะ เพราะงั้นฉันจะอ่าน Operating Manual ให้ฟัง กดปุ่ม B เพื่อขึ้นหรือลง เพิ่มหรือลดหรือเปล่า น่าจะเป็นการเพิ่มหรือลดเกียร์ นี่ไง จริงด้วย ในเกียร์ 3 เนี่ย นายไปได้เร็ว ไปได้เร็วแต่ไม่ทั้งหมด แต่ว่ามันก็ง่ายที่จะควบคุม แต่ในเกียร์ที่ 4 เนี่ย มันจะยากขึ้นไปอีกที่จะหยุดมัน แล้วมันเร็วมากๆเลย แค่นี้นะลุง ขอบคุณมากลุง เป็นรุ่นล่าสุดซะด้วย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย รักทุกคนครับ จุ๊บๆ